ธุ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 สาธุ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 
โอ้มาแล้ว
สาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พุทธิลามัญญาครูบาอาจารย์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีสุขจันทราเมหาจันดิน ขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีคือ ไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาล่วงเกินมาขอดีๆ ขอโชคขอลาภให้แก่ลูกแก่หลานนะพ่อปู่นะพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี กระดูกคนโบราณมาขอโทษขอโชคขอลาภนะ อติมะอังโกโสเอมังกุปะนะตังเกเสมังปะละตุกิกิกะมะอังโกโตเอเสเมกิลมะกะลานาเตเอเต
ใส่ 100ได้1 ล้าน
ตุปะมังกุโต
ค่าครูของยายนะครับ สาธุสาธุสาธุ อ่ะ <coughs> เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ซุ้มเสียง โอเคไหมครับ บอกกันด้วยเด้อชัดเจนไหมบอกกันด้วยเด้อยาย
ดาวขาด1 บาท
แล้วก็งวดที่แล้วก็บอกเอาสายไปเอา40แม่สายก็ยังไม่เอา
อ้วนมีบาทหนึ่งไหม
รอบนี้เอาไป
ขาด1 บาท
แล้ว
ขาดเหรียญ1 บาท
ขาดเหรียญ1 บาทเดี๋ยวมีเหรียญฮะครบหรือยัง
ได้แล้วได้แล้ว
ครบแล้วนะครับ ของที่ทำพิธีครบแล้วเนาะ ครบแล้วครบแล้ว
ให้ยายลุกก่อนเด้อ
งวดที่แล้วยายให้40บ่โอ้เพิ่นว่าทั้งพุ่น ยายบอกว่าไม่รู้หรอก
ยายไม่รู้
เพราะว่ายายถ้าเข้าแล้ว ก็จะไม่รู้ โอ้แถวนี้เป็นเขมรนะครับคุณผู้ชม
หันหลังให้นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับผมยาย
สาธุจ้าชลบุรีจ้าขอบคุณพี่น้องชลบุรีเด้อ นะครับผม ชัดเจนดีเนาะครับเนาะชัดเจนนะ
ฟังพูดเลยครับผมถึงแค่บอล 5 บาท
เดี๋ยวไปหายายสายก่อน ครับยายสาย
ยายสายเด้อ
ครับ
ตรง
ยายสายคนตรง
โอ้ยตรงตรงแล้วก็นี่หาย พี่ชุดมุนที่ตะเนงกับยายสายปรับกี่
บ้านนี้เลยมันปรับกี่
40
ฮะ
40ไอ้ยี่
อะไร
ยายสายไม่บอกใครเพราะยายสายไม่เคยเล่นหวยอ่ะ
ยายสายงวดที่แล้วได้ยิน40
40เต็มเต็มเขียนเอาไว้เลยอ่ะ
อ๋อ
เขียนเอาไว้ในตะกร้าหมากเต็มเต็ม
อ๋อ
ไม่กล้าบอกเขาเขาถาม10 กว่าคนแต่ไม่ได้บอกเขา เพราะคนนี้ไม่เคยเล่นหวยอ่ะ
อืม อืมครับ
เนาะ ทางนี้มาเส้นว่า
นี่ว่าบอก
ตายายขอให้ปู่ย่าตายายเบิกทาง เบิกทางให้ลูกหลานเนาะ
ครับ
เปิดทางให้ลูกหลาน ได้นี่นะ
ครับ
เออเรา คุณยาย
สาธุสาธุสาธุ
คุณยายอ่ะสาธุอยู่แล้ว
เออ เอาแปลหน่อยที่นี่แปลเป็นไทยหน่อยเข้ามา จากเขมรแปลเป็นไทยแล้วทีนี้ เอาว่าเป็นภาษาไทยในยะสาย
ว่าแต่ก่อน
อืม
อันนี้ ได้อยู่
อืม
40แต่ไม่กล้าบอกเขา
อ๋อ
ไม่กล้าบอก ไม่กล้าบอกเพราะยังไงเพราะเราไม่เคยเล่นเล่นแบบว่า ปีละครั้งอะที่จะซื้อหวยอ่ะปีละครั้งเนาะ
ครับ
แต่เขาถาม แต่เราก็เขียนเอาไว้ในตะกร้านั้นน่ะตะกร้าหมากไหนอยู่ตรงไหน
ครับ ตะกร้าหมากอยู่ตรงไหน
หิ้วมาน่ะ
อ๋อ
เขียนเอาไว้
ครับ
แต่ไม่กล้าบอกเขากลัวไม่ถูกเขาถาม
ไปแล้วเอา
เห็นไหมมันไม่นอน
บอกตั้งแต่เช้ามืด
ตอนนี้110
บอกแล้วเจ้าของที่บอกแล้วว่า อนุญาตให้มาถ่ายทำได้แล้ว
กว่านี้ก็
เขาไปบอกยายสายว่าถ้าผมไม่ได้ไปป้าไปนะ
ขออะไรมากเนาะ
เขาว่าอย่างนี้เนาะ
นะครับเราก็มาตามด้วยกันเนาะนะครับก็
แม่
แล้วแต่ความเชื่อนะครับ คนไม่เชื่อก็ไม่ต้อง
อะไรวะไอ้40ทำไมมันที่มือฉันไปด้วย
แกถือขวดสีน้ำตาลนิ่งๆมาก
เนี่ยพี่มันไม่นอน
นี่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  นี่เมื่อกี้นี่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 กดแล้ว
อำเภอลำดวนนะเห็นไหม
นั่น
ก็
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ นี่ใช่ไหม
ครับ อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
นะครับ ชาวบ้าน
ก็
ชาวบ้าน
มันจะขึ้นเป็นยังไง
ก็มา
นี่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 แนวนอนเนี่ยมันยังไม่นอนเลยนี่มันยังตั้งอยู่
กดงี้
ติดตามและมารอตัวเลขนะครับกับยายบุญนะครับยายบุญที่นี่นะครับที่ ลง
ยายก็เริ่มเตรียมนะครับ
ป่าช้าร้อยหลุมนะครับป่าช้า
ไปปะ
ผมขอเรียกเป็น
นี่แนวไหนอันนี้
แนวตั้ง
ป่าช้าร้อยศพ
แนวนอน
เออแนวนอน
ขออภัยเพื่อน
โบราณนะครับ
นะครับเพราะว่าผมก็
เนาะนะครับ
ไม่ได้ติดต่อประสานงานเนาะ
เรามา
นะครับ
กับยายบุญขอโชคขอลาภให้กับ
สวัสดีครับ
FC ทาง
พัฒกร
ช่อง
อ่านถูกไหมเนาะ
พีนิวสุรินทร์แลนด์และก็ทางคุณประวัติทีวี
ก็ไม่ได้แจ้งข่าว
นะครับ เพจนะครับ
ขออภัย
นอนแล้ว
ไลฟ์สดทางเพจด้วยนะครับ ก็
โค้งสุดท้ายอาจารย์แมวเย็นนี้
ไปกดติดตาม
ของ
เวลาก็
เจ้าของที่นา
ยังไม่แน่นอน
ดูว่า
นะครับว่าจะกี่โมง
รอบนี้
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝั่งโน้นเด้อ
นะครับก็
ไปหายายบุญก่อนนะครับ FC แชร์กันไปขอคนละแชร์ขอคนละแชร์นะครับ <coughs> ยายบุญมาบอกเจ้าที่อยู่คนเดียวเนาะอยู่ฝั่งนี้มาร้อยบอกเจ้าที่ ต้องจุดไฟด้วยบ่ยาย เราต้องจุดไฟให้เขาด้วย อ๋อ บอกเจ้าที่ ยายเจ้าที่ตรงนี้เป็นยังไงแข็งบ้างไหมหรือยังไง
จนเขาบอกหวยถูกมาแล้ว
แข็งจนบอกหวยถูกโอ้เจ้าที่ตรงนี้แข็งมากนะครับ FC ใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์เด้อ
FC หลายๆคนก็ต่างได้รับโชคได้ลาภกันร่วมกัน
ติดไหมยายต้องจุด
คุณยายบุญนะครับผม
นู่นก่อนที่เรายาย
วันนี้ก็ไม่พลาด
จุดเทียนนะ
ยายก็เดินทางมาที่
จุดเทียนก่อนครับ
หลุมกระดูกผีพันปีฮะ
ดับเหมือนเดิมแหละเพราะมันลมพัด
ลมมันแรงบ่
คุณรัตนาเนี่ยพูดถูกใจมาก ผู้เบาเรือหน่อย เท่า
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไลฟ์สดอยู่เด้อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับยายบุญ
ผมไลฟ์สดอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เดินทางมา
ร่างทรง
ดิ่งไม่รถมาเลย
โอ้ยมันบ่ใหม่เลย
อยู่ที่หลุมกระดูกผีพันปีนะวันนี้ นะครับ ขอโชคขอลาภร่วมกันนะครับกับ FC นะฮะขอให้โชคขอให้หมานนะฮะงวดนี้
ก็คุณนรินทร์ใช่ไหมโทรไปหายายบุญ
งวดที่ผ่านมาก็
มา
เต็มๆนะฮะ
ก็โทรหาผมสายๆ
ปังๆรวยๆนะครับ
ก็ไม่สายแล้วล่ะจะ เที่ยงแล้วมั้ง
นี่เป็น
ยายประมาณ
คุณแม่บุญนะฮะ
4 โมงกว่าๆยายก็โทรหาผม
ร่างทรงนะครับ กำลังจุดธูป
ผมก็เลยดิ่งมาเลย
เทียนนะครับ
เนาะนะครับ
เพื่อที่จะบอกกล่าว
วันนี้มาด่วนเลยนะครับ
ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
กำลังอบรมอยู่ผ่าวแลนมาเลย ผ่าวแห้งหลงหอดโทรศัพท์ไป2 เครื่องอยู่ในห้องประชุม
เพราะว่าเราไม่มีโปรแกรมว่าเราจะมาตรงนี้ไงเพราะว่ายายบุญแกก็ไปสองที่แล้ว
โอ้ สาธุสาธุสาธุ
ตอนนี้ยายบุญก็ กำลัง พิธีอยู่ทำพิธีบอกกล่าวนะครับเจ้าที่เจ้าทาง
ใช่เจ้าของนี่บ่ ใช่เหรอใช่เหรอ
เจ้าของที่
ใช่
มาแล้วเตรียมตัว
อาจารย์เองเนอะ
ยังของเขาเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
เราเปลี่ยนทันนะ
ยิ้ม สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ ที่ เข้ามารับชม
มีเหยียบเขาเดินแล้วเขาสูงมาเอาอีก ขึ้นก่อน
เดี๋ยวดูคุณแม่บุญนะฮะกำลังจุดธูป
สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับผมมาอย่างนี้แค่ไหน อ่ะ
เดี๋ยว
ไปเราตามยายบุญไปวันนี้
ไปครับผม
สาธุสาธุสาธุ
ขอยายบุญนี่ทำพิธีวันนี้ ให้ได้โชคสามตัวตรงๆ ให้ชาวบ้านได้เฮกันทั้งหมู่บ้านอีกรอบ วันนั้นลงเลยได้ลาวเลยนะ
โอเควันนั้นได้ลาวใช่ไหม
วันนั้นได้ลาวกันเลยนะลงเลยได้ลาวเลย
ขึ้นมันลุงติดเตอ ลุงเคลือ ลุงเคลือนู้
วันนั้นลงเลยได้ลาวเลยนะครับ วันนั้น
ขอโทษเด้อขอโทษเด้อค่ะเอาไว้ขอโทษเด้อ เอาขอโทษเด้อค่ะ
ป้าน้อย เงียบนะวันนี้
เคยมันลุงเทศเอา
ลุงเคลือ
เสียงถ้าเสียงหายบอกกันด้วยเด้อ
นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อ
โอ้ยอะไรวะ
อ๋อก็เลยโชค
แชร์คนละ5แชร์ เอา5แชร์พอหน่อยคนละ5แชร์ คนละ5แชร์พอครับ
เสียงเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าเสียงก็โอเคบอกด้วยเด้อ ซีบอกด้วยนะครับ เสียงโอเคไหมครับ ถ้าเสียงชัดเจนบอกผมด้วยพิมพ์บอกด้วยเด้อ เพิ่งใส่ไม้นะครับเพิ่งเสียบไม้นะครับ รอจ้ารอเสียงโอเคไหมครับ ใครพิมพ์บอกขอให้มีโชคเด้อ เสียงโอเคเนาะ
ไม่มีไมค์ครับ
ชัดเจนจ้าโอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม คุณ สมชายเนาะขอบคุณครับผม เสียงโอเคจ้าอ่ะขอบคุณครับขอบคุณที่บอกกันนะครับ เอา สาธุเด้อ
บัดพิการ สาธุ อิมินาสการินะตังพุทธังอธิปูชยามะ
สาธุสาธุ
ตังธัมมังอธิปูชยามะ อิมินาสการินะตังสังฆังอธิปูชยามะ
สาธุ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภวเทมิ
สาธุ
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสามิ
สาธุเด้อ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
พิมพ์สาธุแล้วก็แชร์กันไปขอคนละแชร์เด้อ
ภะคะวะโตอะระหะโต
เต็ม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 ครับยาย
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ครับ เข้าเต็มเต็มเลยตรงๆเลย
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ครับ สาธุยาย
ปาณาติปาตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุริชาจราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิติโสภควารังสัมมา สัมพุทโธวิชาสารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสัตถเตนะมนุสานังพุทโธภควติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก
รอจ้า
นิโกจัตตสังเวทิตโพวิญโยหิติ จุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภควโตธัมมะ ตุสาธุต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 ุ ตุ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 สาธุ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 
โอ้มาแล้ว
สาธุพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีสุขจันทราเกมาจันดิน ขออนุญาตนะขออนุญาตขออนุญาต ขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีคือ ไม่ได้มาลบหลู่ไม่ได้มาล่วงเกินมาขอดีๆขอโชคขอลาภให้แก่ลูกแก่หลานนะพ่อปู่นะพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี กระดูกคนโบราณมาขอโทษขอโชคขอลาภนะ อติมะอังโกโสเอมังกุปะนะตังเกเสมังปะละตุกิกิกะมะอังโกโตเอเสเมกิลมะกะลนาเตเอเกมัง จุกะมังโอโตเอมัง
บอกตรงๆเลย
หาเนาะ
ยกสาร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 นะยกสารนะ ยกสารถ้ายกให้จะถูกสามตัวเลย
เหรอ
ยกไหมยกไหมยกไหมงวดนี้ยกไหมถ้าถูกเยอะ ถ้าถูกเยอะ
โอเคจะยกให้
ยกคนเดียวไม่ได้นะ
ต้องทุกคน
ทุกคน
ทุกคน
รับปากนะ ถูกงวดนี้ถูกงวดนี้
คนค่ะ
ให้ยกบ้านยกศาลให้เขาเขาผลเปียกไม่มีที่อยู่อาศัย จริงๆไม่ได้โกหกนะลูกมันเป็นความจริง เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหาอยู่ว่าเลขมันจะออกตัวไหน เลขมันจะออกตัวไหนเลขมันจะออกตัวไหนดูก่อนดูก่อนดูก่อนนะอย่าเพิ่งเร่งนะใจเย็นเย็น อย่าเพิ่งเร่ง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 ดูก่อนนะเงียบเงียบหน่อยนะ เงียบเงียบเดี๋ยวยายจะนั่งสมาธิดูก่อน
เงียบเงียบครับ
เป๊ะเลย
ออกเป๊ะเลย
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
นิดเดียวแป๊บเดียว มันจะเข้าหรือไม่เข้าอันนี้อยู่ที่ปู่นะ อยู่ที่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีอยู่ที่คนโบราณ อยู่ที่กระดูกคนโบราณกระดูกคนโบราณให้แม่นก็คือแม่น
แม่นแหละเนาะลูกหลานก็ลำบากยากจนทุกวันน่ะ ลูกหลานก็ลำบาก
อันนี้อะไรลูก
เลขสี่
สี่
สี่ครับ
อันนี้อะไร
อะไรนะก็เลข9
49
ครับ
49นะไม่ฟันธงว่าบนหรือล่าง ไม่ฟันธงนะไม่บอกว่าอันนี้คือล่างอันนี้คือบนไม่บอกนะ
ครับ
เอาเลยเอาจริงๆไม่ใช่เอาเลย
ครับ
49
ครับ
ไม่บอกนะว่าคือบนหรือล่างไม่บอกนะลูกไม่บอก ไม่บอกให้ตัดสินใจเอาเองถ้าบอกถ้ามันผิด ไม่ได้เราไม่บอก ปู่ไม่บอกปู่ย่าตายายเขาไม่บอกเขาไม่ให้บอก เป๊ะเป๊ะเลย
49
49 49
อ๋อครับครับ
49นะจำไว้
ครับ
เดี๋ยวหาให้อีก
หาสามตัวบอกครับ
จะยังไม่เข็ดหรือไง
ไม่เข็ดหรอกครับ
ไม่เข็ด
ได้สร้างตรงนี้
อะไรก็
ศาลเจ้าอะไร
งวดนี้สองมาแล้วลูกสองมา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 
สองมาแล้ว
สองมาสองมานะงวดนี้สองดังจริงๆ2 2 2เดี๋ยวให้ดูแม่นแม่นก่อน
ครับ
2 2 2 2 2 4 9
2
4 9 2 4 9นะลูกนะ2 4 9ถ้า9 4 2ก็ได้ อันนี้พลิกไปพลิกมานะ พลิกไปพลิกมาอย่าให้บอก ทุกคำนะอย่าให้บอกนะว่าเรามันเป็นคนฉลาดแล้ว
ครับ
ไม่ใช่โง่เหมือนเดิม ฉลาดขึ้นและฉลาดขึ้นดูอีก
2 4 9
2 4 9